กรรชัยกำเนิดพลอยนะครับวันนี้ก็มาถ่ายโฆษณากับธุรกิจใหม่ของตัวผมเองนะฮะ Lyo นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่จะช่วยดูแลเรื่องของเส้นผมที่หลุดร่วงขาดง่ายนะฮะแน่นอนครับว่าคนไทยเองตอนนี้เจอปัญหาเรื่องราวเหล่านี้คือถ้าเกิดจะถามผมว่า ผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะผู้หญิงเองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมั่นใจแล้วที่จะโดดมาทำธุรกิจนี้ก็อยากจะให้มั่นใจใน Lyo เหมือนกับมั่นใจในตัวผมนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ ต้อง ทุ่มเทกับมันจริงๆอ่ะเพราะว่ามันคือของของเรา มันคือผลิตภัณฑ์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เหนื่อยก็ต้องยอมอ่ะก็คืออยากจะให้ทั้งภาพแล้วก็เรื่องของ ตัวแบรนด์นี้เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนไทยแล้วก็อยากให้คนไทยได้ลองใช้กันจริงๆนะครับ เมื่อก่อนไม่ได้สนใจเลยเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ผมเยอะอยู่แล้วผมหนาอยู่แล้วปรากฏว่าเชื่อไหมว่าเรามั่นใจแบบนี้ไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยมันไปเจอเรื่องของการทำงานอย่างพี่ถ่ายรายการอย่างโหนกระแสหรือข่าวใส่ไข่กันเนี่ยพี่ต้องทำผมทุกวัน พอทำผมเสร็จแล้วปรากฏว่า มันมีเรื่องของ สารเคมีที่มันปนเปื้อนอย่างเช่นสเปรย์เช่นเจลเช่นแบบแม้กระทั่งคุณไดผมอ่ะคุณไดผมความร้อนเนี่ยนะคือไม่ได้หมายความว่าพอคุณใช้ไปแล้วใช้ไดไปแล้วเนี่ยแล้วคุณจะสุขภาพผมดีไม่ใช่นะคือมันมีโอกาสที่จะหลุดร่วงมากปรากฏว่าตัวพี่เองเนี่ยหลังๆพอสระผมตกใจนะเพราะว่ามันหลุดออกมาเป็นแบบเป็นกระจุกกระจุกเลยบางทีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนว่าผมหลุดจริงเหรอโกหกหรือเปล่าคุณไม่รู้หรอกเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีแท็กติกในการเอาผมมาปิดบ้างรุ่นปิดนี่บ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาเรื่องของเส้นผมที่หลุดร่วงจริงๆ โอ้แน่นอนแก่แล้วไง คือพี่51แล้วนะ ก็ถามว่าหลายคนก็ถามว่าโอ้ย51ทำไมเคยถ่ายรูปกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆขอโทษนะหัวล้านหมดเลย ก็เนี่ยคือมันก็ต้องเป็นคนดูแลเป็นการดูแลเป็นการที่แบบจะต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรมาดูแลเกี่ยวกับผมอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งนอกเหนือจากการทานอาหารในครบ5หมู่ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ มันช่วยไม่ได้ไงเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเรามันเป็นตามอายุมันก็แน่นอนเล็บเอยผมเอยต่างนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาผลิตภัณฑ์ในการเสริมแล้วก็ดูแลรักษาเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่น้องถามว่าโอ้โหแล้วสนใจเพราะอะไรก็เนี่ยแหละก็อายุมันทำให้เราต้องหันมาสนใจ คือจริงๆแล้วเนี่ย Lyo เนี่ยนะฮะมีมา 18 ปีแล้วนะ แล้วพี่เองก็ได้รับการแนะนำมานานแล้วแล้วพี่ก็ใช้คือใช้จริงปรากฏว่าตอนนั้นมันดีขึ้นแล้วเขาหายไป คือเขาหายไปพอหายไปแล้วก็อ้าวยังไงวะเนี่ยสุดท้ายก็เลยต้องไปหาแชมพูอื่นๆมาใช้แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ปรากฏว่าไปเจอน้องคนหนึ่งนะฮะคือเขาเดินมาหาแล้วบอกพี่หนุ่มสนใจที่อยากจะร่วมกันทำผลิตภัณฑ์ผมไหมตอนแรกบอกไม่เอาหรอกไม่อยากทำเพราะว่าเราเองก็ทำข่าวอยู่ทำอะไรเงี้ยความน่าเชื่อถือมันมีปรากฏว่าคนไปใช้แล้วผมร่วงขึ้นมาเราทำยังไงเรามีต้นทุนทางสังคมอยู่ เราก็ปฏิเสธนะสุดท้ายแล้วเขาบอกทำเหอะเพราะมันคือไลโอ เราอ้าวไลโอคือตัวที่เราเคยใช้นี่หว่า ก็เลยเอาดิเพราะว่าเราใช้แล้วเรามาตอบโจทย์เราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอบสังคมได้ก็เลยยอมที่จะเป็น partner คือตอนแรกเขาจะมาจ้างให้เราเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้คือเรื่องจริงๆเลยนะจ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์แต่เราอะรู้สึกว่าเอ้ยไลโอมันคือตัวที่คิดว่ามันน่าจะเป็นที่หนึ่งของตลาดเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลผมได้ เราก็เลยทุ่มทั้งตัวดีกว่าเพราะว่าแรงจูงใจมันจะมีมากกว่าขอเป็นเจ้าของด้วยเลย นี่คือเรื่องจริงแล้วก็ไม่ได้มีการโกหกด้วยคือเราก็เลยโอเคงั้นผมไม่เอาค่าตัวผมไม่เอาอะไรเลยแต่ผมขอ ลงทุนในการที่จะทำไลโอครั้งนี้ด้วย ถ้าถามว่ามั่นใจอะไรในตัวไลโอเหรอครับก็คงจะต้องบอกว่า มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะล้างพวกสารเคมีที่อยู่บนหนังศีรษะของคุณออกไปแบบหมดจดเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดคุณเคยใช้น้ำยาล้างจานแล้วมันถูจานดังเอียดเนี่ย เวลาคุณใช้เนี่ยนะมันคือไลโอเอียดผมคุณจะเอียดเอียดคือมันไม่มีไอ้พวกสารเคมีที่คุณเคยใช้แล้วมันแบบลูบไปแล้วบอกเฮ้ยทำไมมันยังเป็นมันๆอยู่อะไรเงี้ยมันจะโคตรสะอาดมันสะอาดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความมั่นใจของเราอย่างหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดจะถามพี่ว่าแล้วจะทำให้คนอื่นมั่นใจในไลโอได้ยังไง ก็ในเมื่อพี่มั่นใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจ ฝากผลิตภัณฑ์ไลโอด้วยนะครับผมตั้งใจจริงๆนะครับที่จะทำออกมาเพื่อคนที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะและเส้นผมครับ